วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Maxus Mifa 9 นะครับ ที่นอร์เวย์นะ ที่เมือง Thai มันอาจจะชื่อแค่ Maxus 9 ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันเป็นรถใหญ่มากนะ รถคล้ายๆรถตู้เลยนะ MPV Minivan จาก Maxus นะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ เราจะเช็คดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนนะครับ เบาะข้างหลังนี่มันเลิศมาก แต่ว่ามันกินที่เยอะแค่ไหน เราจะ test ดูนะว่าก่อนอื่นจะเช็คข้างหน้าก่อนนะ และคันนี้นะครับมี frunk ว้าว เนี่ยมีฝาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีฝุ่นเข้าไปนะ แล้วก็มี Type 2 มีสายชาร์จฉุกเฉิน แล้วก็มี Type 2 อีกอันหนึ่ง <laughs> โอเค แล้วก็ในนี้นะ คือ อันนี้คืออะไร <laughs> มันสั้นอย่างเงี้ยนะ Asian size <laughs> โอเคเอากลับไปไว้ที่วันหนึ่งเราอาจจะต้องการนะครับ อ่ะเอ๊ะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวต้องเช็คดูนะว่ามันมีที่ไว้กล่องกล้วยไหม ไม่มีอาจจะเอา อย่างอื่นใส่นะน้ำมะละกอหรือว่า <laughs> มะพร้าวแต่ว่ากล่องกล้วยนี่ใส่ไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าผมก็ชอบอันนี้นะ ว่ามันมี frunk แล้วมันมีที่ว่างแล้วก็ ทำ frunk แล้วก็เอาของเนี่ยแบบ สายชาร์จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ไว้ได้สบายดี เนี่ย มันสะดวกดีเราเอาไว้ข้างหน้า เราจะได้ไม่ต้องไว้ข้างหลัง ข้างหลังมันอาจจะมีของอย่างอื่น แล้วตอนเราต้องการสายเราก็ต้องคุ้ยออกมาจากข้างหลังเนี่ยไว้ข้างหน้าเนี่ยดีสุดแล้วครับ แล้วก็อันนี้คือ executive seat นะครับ แล้วก็เราจะต้องขยับไปข้างหน้านะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ผมได้ save memory นะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นแค่ฉุกเฉินถ้าเราต้องขนของมากสุดข้างหลังนะครับ กำลังขับรถจากอีเกีย มีครัวเต็มรถเลย เราก็นั่งอย่างนี้ก็ได้ มีที่ถือนี่นะครับ เนี่ย <laughs> อย่าลืม ABC always be cheating แล้วก็อันนี้ก็เป็น luxury car จากจีนนะครับ มันก็มี motorized lift gate ฮะ แล้วก็เบาะข้างหลังนะครับ เราพับได้อย่างนี้นะ แล้วก็มันมี rail ข้างที่พื้นเนี่ย เราขยับ ทั้ง unit ได้ จะเอาไปข้างหลังหรือไปข้างหน้า เราก็ต้องเลือกอันไหนดีที่ มันทำให้ กล่องกล้วยมันฟิตที่นี่เพราะมันก็มีที่ข้างหน้าตั้งเยอะแล้วนะ อันนี้โอ้นี่มันใหญ่มากนะเนี่ย เราเอาจักรยานแล้วมั่งใส่ในนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเบาะมันอยู่หน้าสุดนะครับ เราก็มีพื้นที่ในนี้นะครับ แต่ก็ยังมีที่ ที่นี่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรากล่องกล้วยยัดใส่นะครับ โอเค ผมก็พยายามจะยัดใส่มากสุดนะครับ ในท้ายหลังของรถด้วย <laughs> แล้วมันใส่ได้เยอะมากแล้วนะเนี่ย มันกลายเป็นอย่างนี้นะ ขึ้นไปถึงกระจกเนี่ยที่มันมีที่เหลือนิดหน่อยที่ผมไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าผมก็ต้องพยายามยัดใส่มันดีสุดนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็ เต็มแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย ผมไม่มีกล่องกล้วยพอ ผมต้อง split สองกล่อง ใช่มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะเราแค่นับเราก็เห็นว่ามันยังไงไม่มีที่อีกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ก็มี <laughs> กล่องเต็มเลยเนี่ย ข้างล่าง มันใช่มันไม่ได้สี่เหลี่ยม100%มันก็ต้องพยายามเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างบนนี่ก็มีที่อีกนิดหน่อยเนี่ย โอ้โห กี่อันนะเนี่ย Alright, let's turn up the pitch and start counting.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
31. 31 <laughs> boxes in the trunk, huh? Try to beat that. <laughs> โอเค เราไม่ต้อง test อะไรซ้ำกว่านี้เราแค่เช็คดูว่าข้างหน้าเนี่ยมันใส่ได้กี่กล่องนะครับ มันก็จะเป็น สามอันฝั่งนี้นะ แล้วก็กลางก็ใส่ได้ 2 กล่อง แล้วก็ฝั่งโน้นก็อีก 3 อันนะครับ ใต้นี่มันไม่มีที่นะครับ เพราะว่า banana box มันก็ใหญ่นิดหน่อยนะ แล้วก็ข้างบนนี่ก็ไม่มีนะครับ ก็เป็นอีก 8 อันก็เป็น 39 กล่องแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะเทียบยังไงกับคันอื่น เพราะว่า อันนี้มันไม่รู้ว่ามันเป็นรถตู้เหรอแต่มันไม่ได้เป็นรถตู้เหมือนคันอื่นที่มันใหญ่กว่านี้นะ เหมือน Mercedes EQV อย่างนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้มันก็ยังใส่ได้มากกว่า EQV เพราะว่า EQV มันก็เป็น 7 เบาะแต่ว่าเบาะมันพับไม่ได้มันหรือว่ามันพับแต่ว่ามันแปลกๆหน่อยนะครับ คันนี้นี่มันก็ถ้าเทียบกับ รถยนต์นี่ใช่มันก็มีที่เยอะ แต่ว่ามันก็ใหญ่กว่า SUV หลายคันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้อ่ะมันอยู่กลางนั้นระหว่าง รถเก๋งรถ SUV กับรถตู้มั้ง <laughs> แต่ว่าที่ test เนี่ยโชว์ก็คือคันนี้นะมันมีที่เยอะมากนะถึงแม้ว่าเราพับเบาะแล้วก็เอาเบาะข้างหลังออกไม่ได้ มันก็ยัง แบบใส่ได้เยอะมากแล้วนะ เพราะมันคงจะสูงแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ โอเค ก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ